อ่ะ มีเด็ก เด็กอยากขับรถนะฮะ เกาะข้างประตู <laughs> เอานะครับ อันนี้คือเสียเจ้าของรถนะจิโก นึกถึงสมัยก่อนนะ โอ้ย อยาก อยากเขาไม่ได้มาให้เกาะแบบนี้นะ เพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่ได้ทำบันไดยืนข้าง อ่า บันไดใส่รองเท้าแบบนี้นะ สมัยนี้เขาพัฒนามีบันไดใส่รองเท้านะ <laughs> สมัยก่อนเนี่ยเด็กไอ้เลิกไอ้นั่งอยู่ฝั่งถังน้ำมันนะ ฝั่งขวามือ หน้าดินสวยๆนะครับ ใครต้องการก็มาเอาได้นะ เอาไปลงตามสวนตาม ตามสวนตาม โคกทุเรียนหรือว่าต้นทุเรียนนะครับ ที่มันเน่าๆเสียๆเอาไปลงได้นะ ขึ้นไปตักหน้าดิน โอ้ย พลังตัวเดินแรงจัด ไม่ต้องเกาะเลยอ่ะ อู้ เอ้ย เอออืม